การกีฬาแห่งประเทศไทย กกท โดยการสนับสนุนของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ NSDF คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ทรท บริษัท แอดวานซ์ อินโฟร์ เซอร์วิส จำกัด มหาชน หรือ AIS และกลุ่มผู้สนับสนุน ประกาศความพร้อมในการถ่ายทอดสด การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 19 ณ เมืองหางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน ยิงสดผ่านทาง 11 ช่องดิจิตอลทีวี และ AIS PLAY ให้คนไทยได้ร่วมเชียร์ทัพนักกีฬาไทยแบบติดหน้าจอ ตั้งแต่วันที่ 23 กันยายน ถึง 8 ตุลาคมนี้
ตัวจริงที่จะเป็นคนบุคคลสำคัญของเอเชียนเกมของคนไทยเนี่ยก็คือนักกีฬานะครับพี่ๆน้องๆนักกีฬาทุกคนนะครับก็อยากที่จะให้การแข่งเอเชียนเกมครั้งนี้เนี่ย พี่น้องคนไทยเนี่ยได้ตามเชียร์นักกีฬาเราซึ่งมีทั้งหมดเนี่ย941 คนนะครับก็เป็นทัพนักกีฬาใหญ่แล้วก็มีการเตรียมการกันมีการทุ่มเทการฝึกซ้อมทุกคนเนี่ยเสียสละนะครับเวลาส่วนตัวต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะมุ่งมั่นนะครับสร้างความสำเร็จสร้างความสุขให้กับคนไทยนะครับแล้วก็ครั้งนี้เองเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีมากนะครับจากทุกภาคส่วนทั้งภาคเอกชนและก็ภาครัฐนะครับในการที่จะทำยังไงที่จะให้มีการถ่ายทอดในทุกแพลตฟอร์มให้มากที่สุดแล้วก็ครั้งนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับที่เราได้รับการร่วมมืออย่างดีแล้วก็จะเป็นความร่วมมือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมีการถ่ายทอดระบบดิจิตอลทีวีเนี่ยถึง 11 ช่องนะครับซึ่งก็แสดงว่าในทุกๆช่องเนี่ยได้เห็นความสำคัญนะครับแล้วก็คิดว่าการที่ถ่ายทอดเรื่องกีฬาเนี่ยจะทำให้ สร้างความสุขให้กับคนไทยได้นะครับแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นออนไลน์มือถืออะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้สามารถดูได้ครบหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็การันตีได้ว่า 941 คนใน 40 ชนิดกีฬานะครับก็จะได้มีการถ่ายทอดให้มากที่สุดนะแต่ต้องยอมรับว่ามันมีถึง 40 ชนิดกีฬาเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องเลือกสรรนะครับในกีฬาที่เรามีโอกาสได้เหรียญทองมีโอกาสประสบความสำเร็จก่อนนะแต่ก็ไม่ละเลยนะครับในการที่จะถ่ายทอดชนิดกีฬาใหม่ๆอย่างเช่นเบรกกิ้งก็เป็นกีฬาชนิดใหม่นะที่บรรจุขึ้นมาแล้วก็เป็นการแข่งครั้งแรกนะครับอาจจะมีอะไรที่มีสีสันเพิ่มขึ้นนะแล้วก็40 กว่า49 สมาคมที่เราร่วมกันทำงานมานะ40 ชนิดกีฬาแต่ว่าสมาคมที่เกี่ยวข้องในการเตรียมนักกีฬาเนี่ย49 สมาคมนะเพราะฉะนั้นการทำงานเป็นทีมเราถือว่าเป็นทัพใหญ่เลยนะครับในครั้งนี้เราก็คาดหวังนะครับว่าผลงานนักกีฬาเราโดยรวม จะดีขึ้นกว่าคราวที่แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถจะระบุเป็นตัวเลขได้นะครับเพราะว่าตัวเลขก็ยังขึ้นลงและก็ไม่ใช่เฉพาะขึ้นอยู่กับประเทศไทยเท่านั้นนะเพราะว่านักกีฬาในทุกๆประเทศเนี่ยหลังจากโควิด -19 มาเนี่ยมีการเตรียมนักกีฬาที่ต่อเนื่องของเราก็ทุ่มเทฝึกซ้อมต่อเนื่องเพราะฉะนั้นผมก็ยืนยันนะครับว่าความฟิตของน้องๆตอนนี้เนี่ยอยู่ในระดับ 80-90% แล้วนะครับทุกคนเนี่ยจะต้องมีการทดสอบความฟิตจากศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาถ้าไม่ผ่านการทดสอบเราไม่ส่งนะแต่ก็เป็นที่น่ายินดีว่าตอนนี้ทุกสมาคมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะบางสมาคมอยู่ในเกณฑ์ดีมากและก็เชื่อว่าเมื่อถึงวันแข่งขันคือวันที่ 23 กันยานะทีมนักกีฬาส่วนใหญ่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ยจะอยู่ในระดับความฟิตที่น่าพึงพอใจครับครั้งนี้นะครับท่านประธานนะครับ ในเรื่องของการส่งนักกีฬาไปเนี่ยเราจะเปรียบนักกีฬาของเราเนี่ยคือเหมือนกับเป็นทูตกีฬาของประเทศไทยน้องทุกคนเนี่ยไม่ใช่ไปแสดงความสามารถด้านทักษะกีฬาเท่านั้นแต่เป็นตัวแทนคนไทยที่จะไปแสดงความงดงามของประเพณีของความเป็นไทยเอกลักษณ์ไทยรอยยิ้มต่างๆจะต้องสร้างความประทับใจซึ่งคราวนี้เนี่ยเราเน้นมากเรื่องของน้ำใจนักกีฬานะครับเราจะระมัดระวังและเน้นย้ำนะครับว่าเรื่องของการทะเลาะวิวาทเรื่องของการก่อความไม่เรียบร้อยต่างๆเนี่ยจะถือเป็นประเด็นสำคัญนักกีฬาต้องมีวินัยนะครับผมก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าเรามีบทเรียนมากพอสมควรแล้วนะครับนักกีฬาทุกคนเนี่ยก็เข้าใจนะครับว่าทุกคนเนี่ยมีภาระนะครับมีหน้าที่นะมีธงไตรรงค์ติดที่หน้าอกนะทุกคนตระหนักอยู่นะครับว่าต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะผลการแข่งขันชัยชนะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราคาดการณ์ไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่เราอยากสร้างความประทับใจคือทุกคนที่มาร่วมการแข่งขัน 40 กว่าประเทศนะครับจะต้องพูดว่านักกีฬาไทยน่ารักนักกีฬาไทยเป็นมิตรนักกีฬาไทยสร้างชื่อเสียงสร้างความดีให้กับประเทศอันนี้ก็ถือว่ามีความประสบความสำเร็จแล้วนะครับเหรียญรางวัล ทุกคนคาดหวังครับแต่ว่ามัน เชื่อว่าทุกคนพยายามอยู่แล้วพยายามทำให้ดีที่สุดนะแล้วก็บางคนเราก็สามารถที่จะพูดได้นะก็ว่า ในการประเมินเบื้องต้นเนี่ย การคาดการณ์จากคราวที่แล้วเราได้ 11 เหรียญนะคราวนี้เราก็คาดการณ์อยู่ที่ประมาณ15 เหรียญบวกลบนิดหน่อยนะครับหรือว่าถ้าทำดีมากเราก็อาจจะไปแตะเลข 2 ได้นะครับอันนี้ก็ ยังต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งครับ
เตรียมตัวซ้อมกันหนักมากครับ แล้วก็ ฝึกกันมากขึ้น แล้วก็แบบว่าเสริมพัฒนาร่างกายกันมากขึ้นเหมือนแบบ เรามีจุดอ่อนตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็ไปเอามาปรับใช้อะไรเงี้ยครับ ให้มันดีขึ้นในรอบซีเกมนี้ก็หวังว่า มันจะต้องดีกว่าเดิมครับ
การแข่งขัน breaking ก็จะเป็นเหมือน การเต้นแข่ง B-boy ปกติเข้าใจง่ายคือแข่ง B-boy อะครับแต่ว่ามันบรรจุเป็นกีฬาก็จะมีการ battle กันแบบว่าสองฝั่งซ้ายขวาอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีกรรมการโหวตคะแนนว่าฝั่งไหน ทำได้ดีกว่าก็พร้อมนะครับก็คือปกติก็ซ้อมกันอยู่แล้วคือไม่มีกีฬาก็ซ้อมกันอยู่แล้วก็จะซ้อมกันเป็นปกติอยู่แล้วก็จะมาเสริมเรื่องร่างกายเรื่องศักยภาพ stamina อะไรเงี้ยครับมากขึ้นใช่
ก็สำหรับตัวหนูนะคะ ก็ เป็นครั้งแรกในการแข่งขันเอเชียนเกมค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้น แต่ก็จะพยายามที่จะไม่กดดันตัวเองค่ะ และจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ
ก็การแข่งขันครั้งนี้ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ เพราะก็เก็บตัวซ้อมกันมาพอสมควรแล้วค่ะ
นักกีฬาว่ายน้ำทุกคนก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ก็ต้องฝากเชียร์นะครับว่าน้องๆทุกคนเนี่ยตั้งใจนะครับ แล้วก็มีความมุ่งมั่น แล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ เพราะเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะนักกีฬา 6-7 คนนี้เท่านั้น แต่ 941 คนนะครับมีความตั้งใจจริง แล้วก็อยากที่จะให้พวกเราคนไทยเนี่ยเป็นพลังบวกนะครับ เพราะว่ายิ่งคนเชียร์เท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งเสริมนะครับเรื่องของกำลังใจนะตอนนี้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะก็อยากให้พี่น้องสื่อนะได้ช่วยกันติดตามนะครับ ผมเชื่อว่าเราจะเกิดดาราขึ้นมาอีกมากมายในวงการกีฬาไทยนะครับ แล้วทุกคนมีศักยภาพพร้อมสู้เพื่อประเทศเต็มที่ครับ